ในยุคที่คลิปรีวิวของกินดังยิ่งกว่าข่าวค่าไฟขึ้น สิ่งที่เราเห็นในจอไม่ใช่รสชาติ แต่คือ feeling แต่งขึ้นมาแบบไม่ต้องเคี้ยว มิว อินฟลูเอนเซอร์สายกิน หน้าหวานคำพูดแซ่บกำลังรีวิวหน้าร้านหมูกรอบลาวา ในย่านที่ชื่อว่าบรรทัดเงิน เธอพูดว่า หมูกรอบที่นี่ กรอบทะลุโสตประสาท กินแล้วเหมือนแฟนเก่ากลับมาง้อ แต่เบื้องหลังรีวิวนี้ไม่ได้มีแค่ใจรักในการกิน เธอรับจ้าง จากนักลงทุนอสังหาที่ไม่มีใครรู้ชื่อ เขาคือเฮียเป้ง เจ้าของที่ดินสามแปลงในบรรทัดเงิน ผู้ไม่เคยสนใจรสชาติ แต่สนใจค่าเช่า รีวิวให้ดูดัง คนจะตามมาเช่า แล้วฉันจะขึ้นราคาที่เหลือเอง เขาจ้างมิว 300,000 บาทต่อแพ็ครีวิว พร้อมเงื่อนไขว่า ร้านต้องติดเทรนด์มีคนมาต่อแถว และมีคนใหม่เข้ามาแทนที่ มิวพยักหน้า สายตาเธอว่างเปล่า แต่บัญชีธนาคารเธอไม่ว่างเลย อีกด้านหนึ่ง ฝนสาวออฟฟิศธรรมดา ดูคลิปของมิว แล้วเชื่อหมดใจ เธอเอาเงินเก็บทั้งหมด เช่าร้านในบรรทัดเงิน เดือนละ 85,000 ตกแต่งร้านขนมปังปิ้งพรีเมียม หวังว่าจะได้รอยยิ้มเหมือนในคลิป แต่ความจริงคือ 3 เดือนต่อมา ฝนนั่งมองร้านเงียบๆ ยอดขายต่ำ ค่าเช่าสูง และฝันของเธอก็พัง วันหนึ่ง เธอได้ยินคนส่งของพูดกับร้านข้างๆ รู้ไหม ร้านก่อนหน้าเจ๊งเพราะรีวิวเหมือนกัน รีวิวอารมณ์รงพวกนี้ เฮียเป้งจ้างหมดนะ ฝนหยิบมือถือ ถ่ายดูคลิปของมิวอีกครั้ง แล้วก็เข้าใจทุกอย่าง รีวิวที่ดูจริง มันคือแผนหลอกชั้นดี วันนี้หน้าร้านของฝนมีป้ายติดไว้ว่า เซ้งด่วน พร้อมป้ายเล็กๆ ใต้ชื่อร้านว่า ผู้เช่าเจ็บจริง รีวิวเวอร์จริง ค่าเช่าขึ้นจริง และเธอเปิดเพจใหม่ ชื่อว่ารีวิวของจริง ไม่มีคนจ้าง สโลแกนคือ เราจะชิมให้ก่อนที่คุณจะเจ๊ง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ไม่ใช่ทุกคลิปที่พูดว่าอร่อยจะปรุงจากความจริง นักลงทุนไม่ได้ลงทุนแค่ตึก แต่บางครั้งเขาลงทุนกับฝันของคนอื่น